สวัสดีค่ะ ไปต่อที่ ราศีกันย์ ธาตุดินค่ะ สุขสันต์วันแห่งความรัก วันวาเลนไทน์เดย์ ความรักไม่ว่ารักการงานการสังคมญาติมิตรพี่น้องสัตว์เลี้ยงแสนรักก็คือความรักความรักมีอยู่ในทุกสถานที่ แห่งหนตำบลใดที่เราไปเยือนนะคะมาวางแผนกันค่ะว่า วันแห่งความรักเพื่อนๆชาวราศีกันย์ ได้ เติบโต เดินหน้าต่อไปยังไงบ้างนะคะ อดีตที่ฝังใจไม่รู้ลืม นะ ได้เรียนรู้ ที่ว่า ความแน่นอนนั้นไม่มีอะไรแน่นอน ต่อยอดต่อไปค่ะ กับประสบการณ์ การค้า ต่างแดนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นประสบการณ์ นะ ผู้มีประสบการณ์ ด้วยรัก ด้วยหัวใจรัก ความนิ่มนวลนะคะ อ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ สุขภาพแข็งแรง อดีตนะได้เรียนรู้ ความจริงของชีวิตค่ะที่ต้องยอมรับ นะเราไม่ได้อยู่กับอดีตแล้วนะคะ การเข้าไปมี ส่วนร่วม การเงิน ก็มีเหตุให้ผันแปร ความสุข ก็คือเป็น นามธรรมไม่ใช่รูปธรรม การงานการสังคมค่ะ ผ่านร้อนหนาวมาเดินทางไปหลายถิ่นที่ทำการค้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าพาณิชย์ เข้าไปเกี่ยวข้องกับมายาภาพลวงตา การเป็นนักแสดง ก็ได้เรียนรู้ที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ตัวเองกรรมอาชีพ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานวินาศนะสิ่งเก่าจบไปแล้วค่ะ นะเริ่มต้นใหม่ค่ะ อาทิตย์ยศศักดิ์วันที่ 13 กุมภาพันธ์พบกับดาวพุธวัน 22 กุมภาพันธ์ค่ะ ตนเองค่ะความคิด การงานอาชีพนะ ได้เริ่มต้นการงานใหม่ๆแล้วค่ะ สุขทุกข์คู่กันค่ะ มีไม่ตลอดนะคะ เดี๋ยวสุขและทุกข์ก็ได้เรียนรู้ นะ ได้เรียนรู้ว่าความแน่นอนนั้นไม่แน่นอนนะโลกใบนี้ ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เดินหน้าต่อไปอย่ายอมแพ้ค่ะ สิ่งที่ปรารถนาได้เริ่มต้นเดินทางค้าขายแล้วนะคะ เข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมค่ะ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์การเงินรายได้ต่อยอดไปเลยค่ะ ดาวศุกร์ความรุ่งเรืองก้าวหน้า จะทำการเงินรายได้ให้เป็น รูปธรรม ก็เข้าไปมีหุ้นส่วนร่วม มั่นคงกับการเริ่มต้นแล้วค่ะ นะ สุข สุข ทุกข์ เป็นของคู่กันค่ะ ยอมรับค่ะว่าโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอน อนาคตภายภาคหน้าอันใกล้ไม่ไกล นะ ก็จะได้ พบกับ โชคดีความสุขนั้นสร้างได้นะด้วยมือเราค่ะนะโลกหมุนมาแล้วค่ะปุตตะโครงการนี้ไปยาวๆอันนี้ดาวเกตนะการเงินรายได้เล็งกระตุ้นไปที่การเปลี่ยนแปลงชีวิต นะเจ็บป่วยไข้ หาหนทางแก้ไขก็ได้เริ่มธุรกิจ ตนเองแล้ว ตนเองค่ะเป็นสวแล้วค่ะเป็นท่านสูงวัย ใหญ่จะต้องเป็นไปตามตัวเลข เป็นเพียงตัวเลขค่ะแต่สุขภาพยังแคล่วคล่องว่องไวการงานนี้ก็ได้ เป็นผู้มีประสบการณ์มาบอกญาติมิตรให้ได้รู้ สุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบได้ปลีกตัววิเวกวังเวง ผ่านร้อนหนาวมาก็มาถ่ายทอดให้ญาติมิตรทั้งใกล้และไกล เดินทางมาร่วมการงานติดต่อการงานอาชีพนะตนเองก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับ พุทธ ตัวตนของตนเองพูดคิดเขียนพูดคุยการค้าการเดินทางกรรมอาชีพไปอยู่ในเรือนอริเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหา ทางด้าน เกี่ยวข้องกับอริสุขภาพดี เป็นท่านผู้มีวิชาการความรู้ติดตัวนี่ปิดจ็อบไปแล้วค่ะ นะ ได้หาการเงินรายได้สมถะพอเพียงนะกับคนต่างที่ต่างถิ่นตนเองก็มีโครงการ เสาในเรือนเสาปุตตะโครงการนี้ ด้วยสติปัญญาเดินทางไปหลายรอบโลกนะคะติดต่อค้ายกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลมีหัวการค้าดีเฉลียวฉลาดมีปริญญาศึกษาผ่านจาก ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเดินทางไปหลายรอบโลกถึงเวลาแล้วความประมาท คือความไม่แน่นอนของชีวิต นะยอมรับ ว่าโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอนเมื่อเราพอใจและพอเพียง นะเทวดานางฟ้าจัดสรรให้ด้วยและตนเอง มีความมุ่งมั่นเข้มแข็งด้วยประสบการณ์นี้ น้อมถ่อมตน ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครนะโลกใบนี้ ที่ไม่มีอะไรแน่นอนก็จะ ไม่ประมาทอีกต่อไปค่ะ นะเสาในเรือนเสาปุตตะโครงการนะความสุขสนุกสนานกับการติดต่อค้าขาย สุขนี้ปรารถนาสมหวังจะได้เริ่มต้นไป ยั่งยืนเลยนะคะ นะ ไปต่อกันที่ คนโสดค่ะ คนโสดค่ะหน้าตาเครียดขึ้นเยอะเลยนะคะ มีพลังนะคะ เครียดค่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะอดีตจบไปแล้วค่ะ อยู่กับปัจจุบันค่ะ นะว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน นะความรู้สึกของเราก็ยังเปลี่ยนไปในแต่ละวันค่ะ เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไข อยู่กับปัจจุบันนะกรรมะตัวตนของตนเองอยู่กับ อรินะอยู่กับปัจจุบันประสบการณ์จะทำให้เราได้พบกับการเปลี่ยนแปลง ต่อยอด ความสุขไปยาวๆค่ะ ได้ติดต่อค้าขายกับคนต่างที่ต่างถิ่นร่วมการค้าเป็นการเริ่มต้นที่สดใสเป็นเดอะซัน นะคะคนโสดค่ะ เดอะซันอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานวินาศทางไกลห่างไกลจบสิ้นไป นะยกย้าย มีพลังที่จะ ทำการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นนะเข้าไปเกี่ยวข้องกับชัยชนะการแข่งขันนะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคิดบวกเข้าไว้ค่ะ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์วินาศทางไกลห่างไกลงานออนไลน์งานอยู่เบื้องหลัง อาทิตย์อัครฐาน เข้าไปอยู่ในเรือนอริพบกับดาว พุธดาวคู่มิตรสติปัญญาวิชาการความรู้วางแผนค่ะ ไปเกี่ยวข้องกับการแข่งขันงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพดีค่ะสดใสค่ะ ไปเกี่ยวข้องกับ การเงินรายได้ มีผู้สนับสนุน กับสิ่งที่ตนเองมุ่งมั่นตั้งใจทำนะอันนี้ พักผ่อนไม่เป็นเวลานะคะ วางแผน เพื่อตื่นแต่เช้ามา หน้าตาต้องสดใสเบิกบานนะคะ ก่อนนอนนี่ก็ ปิดมือถือไว้นะคะไม่ต้องไปส่องเลือกส่องค่ะ หน้าตาจะได้สดใสเบิกบาน ได้ทำการงานที่รักดูแลด้วยประสบการณ์นี้ งานศิลปะนะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะผู้ผ่านประสบการณ์ผ่านร้อนหนาวมาการเงินค่ะมีดาวเกตกระตุ้นให้ได้พบกับเป้าหมายติดต่อค้าขายคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศค่ะแดนไกลผู้ได้รับสืบทอดมรดกของเก่าเพื่อหาการเงินรายได้ นะมีมรดกค่ะดาวเกตเล็งไว้ที่มรณะ มรดกตกทอดหาการเงิน พอเพียง แตกฉานในงานเฉพาะด้านนะคะงานนี้ก็ทำให้มีความสุขอยู่ในแวดวงสังคมการงานที่ ได้พบกับคนต่างที่ต่างถิ่นสนับสนุนโครงการงานนี้ง่ายได้ค่ะ ได้เรียนรู้สัจธรรมความจริงนะคะ ความจริงของชีวิตค่ะ เมื่อเรายอมรับอยู่กับปัจจุบันกรรมค่ะ อาทิตย์วินาศ ทางไกลออนไลน์โฆษณาประชาสัมพันธ์ เกี่ยวข้องกับการแข่งขันนะคะเกี่ยวข้องกับปัญหานะถ้าปัญหาสุขภาพก็เริ่มต้นดูแลตัวเองพักผ่อนให้เป็นเวลาค่ะ นะ ตื่นเช้ามาจะได้หน้าตา ไม่เครียดนะคะ เป็นท่านสว สูงวัยไอ้แล้วใหญ่เราต้องทำตาม วัยนะกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งนะคะปุตตะนะเสาในเรือนเสาปุตตะโครงการนี้สดใสรุ่งเรืองเดอะซันใช้แสงสดใสค่ะ นะด้วยประสบการณ์งานนี้มีการเงิน จากบริวารนะทั้ง พ่อบ้านแม่บ้าน คนเฒ่าคนแก่ แล้วก็บุตรหลานบริวารคนอ่อนไหวมาร่วม สนับสนุนโครงการนี้ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักที่เข้มแข็ง มีบุตรหลานบริวารทั้งใกล้และไกล ตนเองก็กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งร่วมกันงานคู่ค้า คนโสดนะคะรักเด็กนะคะเด็กนั้นก็ไม่ว่าเราหรือเขายังส่องอยู่ขาดการติดต่อกันนะคะเราอยากก็นั้นเลยมุ่งไปที่การโฆษณา Import Export โฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อไปสู่เป้าหมายนะคะ อาทิตย์ไปอยู่ในเรือนอริการแข่งขันนี้ ชนะอุปสรรค ด้วย การประสบความสำเร็จปิดจ็อบแล้วค่ะ มีชื่อเสียง ใช้ชีวิตกับการค้นคว้าตัวตนของตนเองเพื่อ ต่อยอด การค้านะคะ กับบุตรหลานบริวารนะคนโสดนะเรื่องคู่ก็ ขาดการติดต่อกันค่ะ ข่าวทางไกลที่ล่าช้า นะคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ นะเป็น ดาราศิลปินนะได้ทำงานศิลปะมุ่งไปที่โครงการนี้ที่มั่นคง ฉลองความสำเร็จนะคนโสด มีการงาน การติดต่อเดินทางกับต่างประเทศต่างถิ่นนะคะ สุขภาพดีค่ะแค่ดูแล พักผ่อนให้เป็นเวลาค่ะ The Sun อาทิตย์ส่องแสงสดใสค่ะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการงาน การแข่งขัน งานด้านสุขภาพ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ได้พบกับการงานการสังคม ที่มีหุ้นส่วนสนับสนุนได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ผู้น้อยค่ะ Wisdom เป็นผู้มีปัญญามีความรู้นะคะเหมือนอยู่ ภายใต้ร่มเงา แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปเป็นร่มเงาของตนเองและก็ญาติมิตรนะคะ ตนค่ะ แก้ไขปัญหาได้ปลีกตัวห่างจากความวุ่นวายนะคะ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะเป็นมิตรภาพ นะ ของบุตรหลานบริวารก็ได้นะคะ บุตรหลานบริวารค่ะ มิตรภาพสดใสค่ะ มิตรภาพ ญาติมิตรพี่น้องเพื่อนร่วมงาน สัตว์เลี้ยงแสนรักธรรมชาติสายลมแสนแหลกตื่นเช้ามาสดใสเบิกบานนะมุ่งไปที่ ความสุขสงบนะเริ่มที่ตัวเราค่ะ มี การเงินรายได้พอเพียงค่ะ แตกฉานในงานเฉพาะด้านนะคะ ศึกษาต่อไปค่ะเพื่อ สนับสนุน ตนเอง และคนอื่นๆ ไปดูที่คนมีคู่ค่ะว่ามีประเด็นอะไรบ้าง Happy Valentine's Day ค่ะ สุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบ ค้นพบได้ที่ตัวเราไม่ใช่ภายนอกค่ะ นะความ รู้สึกเราเปลี่ยนแปลงได้ เกิดขึ้นแล้วนะไม่ย้อนกลับไปแก้ไขได้นะอดีตนะ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะนะ ดูแลสุขภาพตนเองด้วยค่ะ คนมีคู่มีประเด็นอะไรบ้างนะความแน่นอนไม่แน่นอนค่ะ นะ ต้องยอมรับค่ะว่าโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่แน่นอนค่ะโลกกลมๆใบนี้นะคะ สถานการณ์การเงินไม่เสถียรผู้คนไม่ค่อยออกมาจับจ่ายนะคะ นะแต่เรามั่นคงแล้วนะ อังคารราชาโชคนะสุภะนะถ้าไม่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นการเงินรายได้นี่ก็ไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นข้าราชการการเมืองการปกครองอันนี้ก็ไปมีปัญหา กับเพื่อนบ้านนะการงานการสังคมนะ เราก็ ไม่ประมาทนะคะดูแลความมั่นคงของเราก็คือสุขุมนะคะ ความสุขุมนี้มุ่งไปที่การงานหาการเงินรายได้นะเนี่ย ดูแลค่ะทำการค้ามีประสบการณ์ดูแลรักเอาใจใส่กับสิ่งที่ลงมือทำ นะไปเกี่ยวข้องกับ ข้าราชการ การงานนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเพื่อนนะคะ ผู้นำท้องถิ่นค่ะอังคารราชาโชคไปอยู่สุภะนะคนอีกถิ่นที่หนึ่ง คู่ค้าคู่ครองคนรักค่ะ คนละอำเภอค่ะ เมื่อราหูเมื่ออังคารราหูโครท่านทักนะคะ ราหูอริอุปสรรคปัญหานะคะตนเองก็ไปเกี่ยวข้อง กับ การแข่งขัน ศัตรูคู่แข่งห่างไกลไปแล้วค่ะ เป็นเรื่องราวของ เพื่อนทางไกล ห่างไปไกลค่ะมุ่งไปที่การค้า มุ่งไปที่ มีสตินะคะ อย่าให้ใครมาเอาเปรียบเราหรือน้อยเราก็ไม่เอาเปรียบใครไม่ว่าความรัก หญิงชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายก็คือมิตรภาพ ของการที่มา จะเจอกันแล้วก็ไม่สามารถเปิดเผยนะคะ ชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงชายชาย ก็คือมิตรภาพ เรา ไม่อยากนะ เราปรารถนาความสุขสงบ ทำการค้าโฆษณาประชาสัมพันธ์ค่ะวางแผนค่ะอดทนข่มกันนะคะ ที่เสียแล้วเสียไปเจอเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เสียแล้วไม่หวังได้คืนนะเรียนรู้จากที่จะ เป็นผู้ให้นะคะชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงชายชายไพ่สีใบนี้เรียงกันใช่เลยนะเป็นมิตรภาพของ มีปัญหากับเพื่อนรักนะ จบสิ้นไปนะคะ อยู่ไปที่การงานมุ่งไปที่การงานอาชีพนะอันนี้ดาวพุธความคิดพูดคุยการค้า ไปเกี่ยวข้องกับชนะใจตนสิ่งที่ดิ้นรนไขว่คว้า กิเลสตัณหาอันนี้ไปเจอ toxic relationship นะคะ ไปเจอ การทำอะไรลับๆล่อๆไม่จริงใจ ถูกเอาเปรียบเกินไม่เข้าคลายไม่ออก เสียสละ ปล่อยวางแล้วค่ะ มุ่งไปที่ การงานอาชีพเกี่ยวข้องกับมายาภาพลวงตา งานทางด้านสุขภาพดีพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเฉลียวฉลาดการค้า อาทิตย์กับดาวพุธ วันวาเลนไทน์นี้ต่อยาวไปถึง 22 กุมภาพันธ์ชนะใจตนนะคะปล่อยวางค่ะ ไปไหนก็ไปคนเดียวดูหนังดู ซีรีส์เกาหลีก็สุขใจอาชินแล้วค่ะ ชอบแล้วค่ะ งานเสียสละ ปิดทองหลังพระที่ให้ไปไม่หวังจะได้คืนค่ะ ถ้า เจ็บแค้น เคืองโกรธโทษฉันใหญ่ก็ อดทนข่มกั้นไว้นะคะเรามาเพื่อ ปล่อยวางทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะหลุดพ้นความทุกข์ได้ก็ นะเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ งาน ที่เกี่ยวข้องสุขภาพดี นะกรรมอาชีพได้บริหารด้วยประสบการณ์นะคะสิ่งที่แลกมาก็ได้การเงินรายได้ นะก็ต้องดูแลบริหาร ธุรกิจต่อไปค่ะ สร้างบุญบารมีต่อไปนะคะ เรามาเจอกันชั่วคราวค่ะ ทานไซน นะไม่มีอะไรที่คงทนถาวรแน่นอน เขานี่มา เกี่ยวข้องกับ โลกใบนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะ ความจริงของชีวิตนะคนเราต้องยอมรับว่านะ เราเนี่ย ยอมรับว่าโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ความรู้สึกก็ยังผันแปรเปลี่ยนไปได้ อยู่กับปัจจุบันค่ะ ทำให้ดีที่สุดนะคะ ปล่อยวางค่ะ ทุกสิ่งเป็นเรื่องชั่วคราว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ชีวิตเป็นเรื่องชั่วคราวนะคะ เข้มแข็งทั้งกาย จิตและวิญญาณนะ อันนี้ วันอมขมขื่นนะคะ เสียสละไปแล้ว ได้คืนกลับมาค่ะ แต่ก็ต้องชนะใจตน สร้างบุญบารมีต่อไปค่ะ กรรมะการงานอาชีพนะ The Sun นะ ทั้งคนโสด ทั้งคนมีคู่มีประเด็นค่ะ สิ่งเก่าๆจบสิ้นไป หาลาภผลการเงินรายได้มั่นคงแล้วค่ะ นะอันนี้อย่าตกเป็นเหยื่อของอารมณ์นะคะ นะ เห็นแล้วก็ผ่านไปนะ เพราะว่ามันเป็นเช่นนั้นแหละค่ะ Happy Valentine's Day ค่ะ เรียนรู้ เสียสละมาเป็นผู้ให้ค่ะ โชคดีค่ะ